เจ้าเองสินะผู้ที่สังหารผู้ทำสัญญาของข้า
ฮะ ผู้ทำสัญญางั้นเหรอ แล้วนี่ใครอีก อย่างน้อยก็ไม่ใช่หลินเฟิงแน่ แรงกดดันนี่แล้วก็พลังเวทนี่อีก หรือว่า ดยุคแห่งอาบิสงั้นเหรอ
ถ้างั้น เริ่มจากขอดูพลังของเจ้าหน่อยแล้วกัน ดาบโลหิต
ฮะ บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่านี่คือพลังของดาบโลหิตที่หลินเฟิงใช้ ทั้งขนาดและความรุนแรงต่างกันลิบลับเลย ไม่ผิดแน่พลังนี้จะต้องเป็นของดยุคแห่งอาบิสเหมือนกับโรซาเลียยังไม่ต้องสงสัย พลังของฉันในตอนนี้แค่เข้าใกล้ก็ยังยากเลย ทำไมจู่ๆถึงโผล่มานะไม่สิตอนนี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องนั้น ถ้าอยากรอดชีวิต ต้องใช้ทุกอย่างที่มีแล้ว
พลังนี่
พลังของผู้ทำสัญญานั้นล้วนได้รับผลกระทบจากพลังของผู้ถูกอัญเชิญ ถ้าผู้ทำสัญญาแข็งแกร่งกว่าปีศาจที่ถูกอัญเชิญออกมาปีศาจที่ถูกอัญเชิญจะแข็งแกร่งขึ้นตามผู้ทำสัญญา ในทางกลับกันถ้าหากปีศาจแข็งแกร่งกว่าผู้ทำสัญญามากเกินไป ร่างกายของผู้ทำสัญญาจะไม่สามารถต้านทานได้ เนื่องจากเกิดพลังเวทไหลย้อนกลับและการอัญเชิญก็จะสิ้นสุดลง ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็ผู้ทำสัญญาของหมอนี่อย่างหลินเฟิงตายไปแล้วตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การอัญเชิญแบบบังคับโดยใช้ร่างที่ไร้วิญญาณ เพราะฉะนั้นเวลาในการอัญเชิญมีขีดจำกัดชั่วคราว ถ้าฉันทนได้จนถึงตอนนั้นล่ะก็
เจ้าแข็งแกร่งกว่าผู้ทำสัญญาของข้ามากนักแต่มันก็เท่านั้นแหละ
ฮะ
แต่ว่า ช่างน่าสงสารที่ต้องมาเอาชีวิตรอดภายใต้เงื้อมือของข้า
อะไรนะ
ฮะต่อให้เจ้ามีพลังมากมายแค่ไหนหากเจ้าไม่รู้จักที่ของตัวเองย่อมไร้ค่า ระเบิดตายไปซะเถอะฮะ กลีบดอกไม้งั้นเหรอ สิ่งนี้มัน
แหมแหมแหม ผู้ทำสัญญาของข้าก็ช่างแปลกคนชอบเรียกข้ามาในสถานการณ์สนุกสนุกเช่นนี้อยู่เรื่อยเลย ก็นะสถานการณ์มันเสี่ยงไม่ได้นี่นะ
ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้ว ข้าคิดไว้แล้วเชียวว่าผู้ทำสัญญาของข้าไม่ควรโดนมนุษย์ธรรมดาจัดการได้อย่างแน่นอนใครจะไปคิดล่ะว่าจะเป็นฝีมือของผู้ทำสัญญาของเจ้าจิตเล็กโรซาเลีย แต่ก็ดีทิ้งมนุษย์นั่นแล้วไสหัวไปซะ หากเจ้าไม่ทำเช่นนั้นข้าจะลากคอเจ้าลงมาด้วยอีกคน
<laughs> อยากระบายความโกรธจากผู้ทำสัญญาของเจ้าตายงั้นหรือ นานเท่าไหร่แล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันแต่เจ้ายังคงนิสัยน่ารังเกียจเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยน เจ้าก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่หรือว่าคำตอบของข้าคืออะไร คงไม่สินะ โลซาเรียหมอนั่นมันเป็นใคร แวมไพร์ลอร์ดดยุคแห่งอาบิสอิกมุนผู้ที่ครองตำแหน่งดยุคเช่นเดียวกันกับข้า ซึ่งในตอนนี้ เขาคือศัตรูของเจ้ายังไงล่ะ
งั้นก็ตายซะเถอะ โรซาเรีย
ฮะใครให้เจ้าอ้าปากเห่าไม่ทราบ โถ่พลังไหลย้อนกลับอีกแล้ว เพราะการต่อสู้กับหลินเฟิงและอีกมุนร่างกายของฉันก็เลยถึงขีดจำกัดแล้วงั้นเหรอ อย่าว่าแต่ช่วยโรซาเลียเลยแค่โครงการอัญเชิญไว้ร่างของฉันก็แทบแหลกแล้วเนี่ย ขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป เจ้าอย่าได้ล้มลงเป็นอันขาด พลังที่ข้าใช้ขึ้นอยู่กับผู้ทำสัญญา ต่อให้ผู้ทำสัญญาจะแข็งแกร่งแต่อีกฝ่ายเป็นถึงไดยุค ถ้าสตรีเช่นข้าไม่สู้อย่างจริงจังก็คงรับมือไว้ไม่ไหวแน่ เพราะฉะนั้นช่วยอดทนอีกสักครั้งหน่อยนะ โลซาเลีย เจ้าดิ้นรนเอาชีวิตรอดมาตลอดคงไม่ใช่เพื่อมาตายที่นี่หรอกใช่ไหม เหอ และจงดูให้ดีนี่คือพลังที่แท้จริงของไดยุค พลังที่สักวันหนึ่งเจ้าจะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้
ดูเหมือนว่าเวลาของข้าจะหมดลงตรงนี้ ดีเลยโลซาเรีย ขอปิดท้ายความสนุกไว้ที่ตรงนี้แล้วกัน หากมีชีวิตรอดแล้วก็ไว้เจอกันใหม่
บ้าเอ้ยสติมัน
มานาคงเหลือ0ความเหนื่อยล้า100พลังชีวิตเหลือต่ำกว่า 10%
นี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย rank S เหรอ ranker ระดับประเทศเหรอ พวกดยุก ทุกครั้งที่คิดว่าแข็งแกร่งขึ้นทีไร คนที่แข็งแกร่งกว่ามักโผล่มาอยู่เรื่อยๆ ต้องวนลูปไปแบบนี้กี่ครั้งฉันถึงจะ เจ้านี่ช่างน่าสมเพชเสียจริง เฮ้อเสียงอะไรนะ ทั้งที่มีพลังของราชันแท้ๆแต่มัวทำอะไรอยู่ฮะ เฮ้อ ranker ระดับประเทศเหรอ ได้ยุคเหรอน่าขำสิ้นดี ถ้าไม่คิดจะทำอะไรให้มันจริงจังร่างกายนั้น ข้าจะเอาไปเอง ฝันอีกแล้วเหรอ ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะจำได้ว่าเสียงนั่นมันคือเสียงที่ปรากฏออกมาในฝันเมื่อคราวที่แล้ว แถมคราวนี้ยังมีหน้าตาเหมือนกับฉันอีก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับราชันกัน ฮะ
คิมแทยัง
วาย ทุกคนช่วยเลิกก่อสักทีเถอะครับ เพลเยอร์ยัวยองเล่าว่าจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบขึ้นก่อนที่ม่านพลังจะหายไป ข้างในมีร่องรอยการต่อสู้ที่รุนแรงมากและฉันที่สลบอยู่ โชคดีที่เหลินเฟิงลอบสังหารประธานสมาคมสิงคโปร์อย่างเฮเลตันล้มเหลวต้องยกให้เป็นผลงานของ player เกาหลีใหม่ และดาบแห่งแสงอย่างฮันฮยองซู ผมวีรบุรุษฮันฮยองซูจะปกป้องคุณเองครับ อาย ประธานสมาคมจางเหรินของทางนั้นกลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนบงการหลินเฟิงเขาจะต้องถูกสมาคม player โลกสอบสวนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คิมแชยองแกมันก็แค่
และ เฮ้ยการฟื้นตัวผ่านไปด้วยดี แต่ว่าทั้งเรื่องดยุกทั้งฝาแฝดปีศาจที่ไม่รู้ที่มาที่ไปอีก ยิ่งเข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับราชันและการกลืนกินเหยื่อมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีเรื่องราวลึกลับเพิ่มขึ้นมาเท่านั้น แต่ก็ยังดีที่อย่างน้อยๆแรงก็เพิ่มขึ้นมาบ้างเฮ้อ นี่มันอะไรกัน ชื่อคิมแทยองอายุ 19 rank A ความแข็งแกร่ง 200 พลังชีวิต 200 ความไว 180 มานา 270 เสน่ห์ 150 ความเหนื่อยล้า 20% มานาคงเหลือ 270/270 skill โลหิตคลั่งไม่ทราบ ยังไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนี้กลืนกินเหยื่อ A สามารถกลืนกินเหยื่อเป้าหมายที่ต้องการได้มานา 50 ผิวหนังหินผา A สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้มานา 20 เพิ่มเติม โลหิตคลั่งไม่ทราบยังไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนี้ เงื่อนไขในการเปิดใช้งาน จะต้องบริโภคเลือดที่ทรงพลัง